และสำหรับในช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่สำคัญละค่ะที่เรานั้นจะนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ โอกาสนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบห้า กับเรียนเชิญท่านลุท่านชวนหลีกภัยค่ะ
ครับท่าน ท่านนายกสมาคม ผู้จัดพิมพ์และ ผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย สมาชิกของสมาคม ที่ปรึกษาของสมาคม นักเขียนนักประพันธ์นะครับรวมทั้งผู้มีเกียรติและก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ด้วย ผมมีความยินดีที่ ได้รับเชิญมา เปิดงานในวันนี้เพราะว่าจริงๆโดยส่วนตัวก็เคยมาเปิดงานและก็มางานประเภทนี้อยู่เกือบทุกครั้งครับ แต่เที่ยวนี้พิเศษเพราะว่า เที่ยวนี้มหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่สิบห้าได้กำหนดหัวข้อว่า No กองดองจะ Yes No มาโชว์กันในงาน ในฐานะเป็นสมาชิกกองดองคนหนึ่ง เป็นความจริงเลยครับ ความจริงไม่ใช่เป็นคนอ่านหนังสือวันละแปดสิบนาทีฮะ อาจจะพูดได้ว่าวันหนึ่ง อ่านวันหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่าหลายชั่วโมง แต่อ่านญัตติครับ เพราะนั้นหนังสือนี้ก็กองดองเต็มเลยครับกองแล้วไม่ดองเอาไว้ไม่ได้อ่าน คงมีหนังสืออย่างเดียวที่ไม่กองคือหนังสืองานศพ เพราะในช่วงโควิด สิบเก้า แม้จะไม่มีกิจกรรมหนังสือระดับชาติผมก็ได้รับหนังสืองานศพเป็นประจำเกือบทุกสัปดาห์เพราะไปงานศพ พูดง่ายๆว่าขอขออภัยครับน้องๆพระเทพนะครับ ของสมเด็จพระเทพนี่เสด็จงานศพ เกือบ ทุกสัปดาห์นะครับ ผมก็ไปเป็นประธานงานศพเป็นประจำดังนั้นก็ได้รับสื่องานศพแล้วก็เป็นหนังสือเดียวที่ผมไม่ได้กองไว้ คืออ่านในวันนั้นให้จบเลยแล้วก็ จัดเก็บไปเลย ส่วนหนังสืออื่นที่ซื้อไปก็ดีได้มาก็ดี ส่วนใหญ่ก็กองไว้ครับ เพราะว่าเมื่อเป็นนักการเมืองนี่ยอมรับว่า โอกาสอ่านเหมือนอย่างที่เราเคยทำในอดีตเนี่ยน้อยลงมาก จริง ไม่ได้อวดนะครับแต่ผมนี่อ่านหนังสือตั้งแต่เด็ก อ่าน ซับในดินอ่านเจนมาตั้งแต่เป็นนักเรียนมัธยมนะที่จังหวัดตรัง แต่หลังจากนั้นก็ค่อยๆหายไปเพราะว่าภารกิจของ สภา แม้เมื่อไม่ได้เป็น ประธานสภาก็ ยิ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านสามสมัยนี้ต้องอ่านมากอ่านมากกว่านายก เพราะจะไม่ไว้วางใจนายก <laughs> ก็ต้องอ่านมากกว่าเขาอันนี้ก็ภาระอันหนึ่งนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้ที่จริงประเด็นสำคัญเนี่ยท่านนายกพูดหมดแล้ว ผมควรจะบอกว่าบัดนี้ได้เวลาขอเปิดงานณบัดนี้ควรจะจบแต่ว่าโดยที่นายกท่านรายงานว่ากิจกรรมหนึ่งก็คือการส่งเสริมการอ่าน และก็ได้รับทราบว่าตัวเลขการอ่านเพิ่มขึ้น จาก หกสิบ นาทีเป็น แปดสิบ นาทีก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจ อาจจะเป็นจริงนะครับ เพราะในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยคนอยู่กับบ้านเยอะ งานที่บางอย่างเราไม่ได้ทำเนี่ย ก็ทำในตอนนั้นก็เป็นไปได้ว่าคนช่วงใช้ช่วงเวลาดังกล่าวนั้นอ่านหนังสือมากขึ้น แต่ว่าผมทราบเมื่อวานจากพรรคพวกว่าบริษัทพิมพ์ ก็กำลังปลด พนักงานใหญ่ หนังสือพิมพ์ใหญ่ก็เมื่อวาน มีประชุมร่วมกัน สมาชิกของโรงพิมพ์ก็บอกผมว่าจะปลดครึ่งหนึ่ง เพราะคนไม่นิยมอ่านหนังสือพิมพ์แล้ว อ่านในไลน์อ่านในโซเชียลมีเดียมากกว่า เพราะนั้นการอ่านในระบบของสื่อหนังสือพิมพ์รายวันนี้คงน้อยลง แต่คงไปอ่านประเภทอื่น เหนือสิ่งอื่นใดต้องเชื่อนะครับ อย่างที่ผมไม่ได้พูดนะครับแต่ว่ามี นักการเมืองใหญ่ในสหรัฐอเมริกาก็พูดว่า คนอ่านหนังสือไม่ได้เป็นผู้นำทุกคนนะ แต่ผู้นำทุกคนต้องอ่านหนังสือ เพราะนั้น พวกเราทั้งหลายที่ได้รับทราบแนวทางที่ท่านนายกสมาคมได้พูด ก็คงจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของและไม่ดอง คือหาทางว่าทำอย่างไรหนังสือที่รับมานั้น ได้มีการอ่านในช่วงเวลาที่เหมาะสมผมก็คิดทบทวนนะฮะว่าผมจมอยู่กับญัตติวันวันหนึ่งไม่ธรรมดาเลยนะครับ ญัตติแต่ละเรื่องที่เข้ามาในสภาเรื่องที่มีปัญหาแม้กระทั่งเรื่องไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้ามันมีปัญหาซ้อนกันกรรมาธิการนี้แย่งงานกัน ปัญหาก็ต้องมาทบทวนเพื่อวินิจฉัยว่าต้องให้กลุ่มใดรับผิดชอบ วันนี้วันที่สามสิบกันยายนวันสิ้นปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้งานยุ่งตลอดครับเพราะ รีบใช้เงินให้หมด ดังนั้นก็มีกิจกรรมสัมมนาทั่วไปทั้งหมด ที่ผมมาไม่ได้ตอนเช้าเพราะมีกิจกรรมเพิ่งเสร็จมาเนี่ยครับเสร็จตอนเที่ยงตรงวันนี้กิจกรรมของกรรมาธิการชุดหนึ่งชุดอื่นไม่ได้ไปครับไปชุดนั้นแล้วเดี๋ยวบ่ายสองก็มีนัดที่สภาจึงขออนุญาตท่านสมาชิกคมเลยว่าเปิดเรียบร้อยแล้วขอกลับเลย เพื่อไปทำงานต่อที่สภาแล้วก็ผมสอบถามแล้วว่าจัดถึงวันไหนก็จะกลับมา หลังจากนี้นะครับวันที่เมื่อเลยงานไปแล้วก็คงมีเวลาที่กลับมาเดินชมแต่ว่าผ่าน ร้านต่างๆมาเมื่อสักครู่นี้ก็ยินดีที่มีหนังสือใหม่ๆคงจะเกิดขึ้นมากในช่วงหนึ่งปีที่เราไม่มีงานนี้ขึ้นมาหวังว่าครั้ง ยี่สิบห้า นี้คงจะเป็นจุดเริ่มต้นของครั้ง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ต่อไปนะครับแล้วก็ความคิดของท่านนายกที่อยากให้ แนวของดองให้เป็นโน ก็คือให้มีคนไม่กองหรือกองแต่ว่าไม่ดองนะครับเพื่อหนังสือจะได้มีการวนเวียนมากขึ้นกว่าเดิมก็ขอชื่นชม ท่านนายกสมาคมและกรรมการจัดงานในครั้งนี้ขอให้การจัดงานประสบความสำเร็จครับผมขอเปิดงานณ บัดนี้ครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านชวนหลีกภัยค่ะเรียนเชิญท่านอยู่ด้านบนเวทีก่อนนะคะ